ปรับสิ่งนี้ยอดขายคุณจะเพิ่มขึ้นมหาศาลครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์หรือนักธุรกิจออนไลน์ครับที่อยู่ในช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ นั่นก็คือน้ำเสียงครับและพลังงาน น้ำเสียงและพลังงานเป็นสิ่งที่ทำให้คนนี้ตัดสินใจหยุดที่จะฟังคุณต่อ คุณลองคิดดูนะ ลองนึกภาพนะ สมมติว่าคุณไปเจอคลิปวิดีโอหนึ่งแบบดูเนื้อหาดีมากๆ แต่แบบสวัสดีค่ะวันนี้จะขายของ CS ตัวนี้นะคะวันนี้ความรู้แบบนี้นะคะ โอ้โห เสียงแป้นแหลนนะครับเหมือนเสียงแบบแปดหลอดนะครับ คุณก็ไม่หยุดฟังใช่ไหมครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีในเรื่องของความสงบความนุ่มและทรงพลัง ถ้าเกิดว่าคุณสามารถใช้เสียงที่ทุ้มนะครับ แล้วก็สามารถใช้เสียงที่มีน้ำหนักนะครับ คนจะหยุดฟังคุณครับ เพราะว่าอะไร มันน่าฟังครับ มันมีพลังงาน และแน่นอนน้ำเสียงที่มีพลังงานสูงเนี่ยเขาค้นพบมาแล้วครับว่ามีโอกาสที่คนจะหยุดฟังคลิป และก็ฟังไลฟ์สดของคุณมากกว่าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้น้ำเสียงนะครับโทนทุ้มจะดีที่สุด และการมีพลังงานสูงในคลิปวิดีโอก็จะดีที่สุด หรือแม้แต่ในไลฟ์สดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดนะครับนอกจากเราจะพูดละ เราต้องฝึกเรื่องน้ำเสียงและพลังงาน พลังงานนะครับก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งครับที่ทำให้คนตัดสินใจที่จะเข้ามาฟังคลิปของคุณหรือฟังไลฟ์สดคุณครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนนะครับจะสนใจคนที่มีพลังงานสูงครับ คนส่วนมากนะครับไม่ชอบคนที่มีพลังงานต่ำสมมุตินะครับโอป้าออกมาทำคลิปวิดีโอ สวัสดีนะคะพี่ๆวันนี้ก็จะมาสอนเทคนิค NLP แบบว่า เนี่ยคือพลังงานต่ำเปลี่ยนใหม่ครับ สวัสดีครับพี่ๆวันนี้โอป้าจะมาสอนเคล็ดลับ NLP จุดๆๆเห็นไหมครับ เวลาที่หลักการพูดนะครับ หรือแม้แต่ภาษากายคุณที่มันสื่อถึงพลังงานเนี่ย คนก็ได้ตัดสินคุณไปแล้วครับ คุณนั่งหอไหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกเทคนิคทำ TikTok ให้โตนะคะ สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกเทคนิคทำ TikTok ให้โตนะครับ คุณชอบแบบไหนครับ แบบแรกหรือแบบ 2 ลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์ดู และเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่คนเลือก คนนะครับเขาเลือกนักธุรกิจหรือแม่ค้าเนี่ยที่พลังงานสูงครับ เพราะฉะนั้นเงินอยู่กับคนมีพลังงานสูง ถ้าคุณอยากจะสร้างยอดขายให้กับคุณมหาศาล คุณต้องมีพลังงานสูง และน้ำเสียงที่ทุ้มดังฟังชัด แล้วก็ชัดเจนครับ โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ